สวัสดีครับนี่มือดำเลยนะครับยังไงก็ถ้าอยากได้เงินนะครับ เราเป็นเด็กร้านยางนะครับมือต้องดำนะครับไม่ดำเนี่ยคือไม่ได้เงินแน่นอนนะครับ 100% นะฮะอันนี้นะครับมือดำล้างได้นะครับแต่ความจนล้างไม่ได้นะบอกก่อนนะครับความจนนี่จนนานนะฮะยอมมือดำดีกว่าครับนะได้กินแน่นอนนะครับนะวันนี้นะครับผมมีรถลูกค้านะครับนัดไว้นะฮะอยู่ข้างหลังแล้วนะฮะจะเป็นคิวที่2แล้วครับจะเป็นตัว Peugeot นะฮะ3008นะครับสไตล์ SUV นะจ๊ะตัวนี้นะครับ นัดผมไว้นะฮะ เข้ามานะฮะอยากเปลี่ยนยางนะครับอยากเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ รถเดิมนะครับที่ยางรถยนต์ที่ติดไว้เนี่ยของตัว Peugeot ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Continental นะฮะนี่เลยตัว Cross นะครับ Continental Cross นี่ Cross Contact นะครับตัวนี้นี่นะเพื่อนๆเห็นกันนะครับ Cross Contact เนาะ LX2 นะครับไซส์ยางนะครับคือ225 55นะครับ R18 นะครับตัวนี้นะ ก็นี่หน้า ลักษณะ ยางเป็นอย่างนี้นะครับตัว Continental นะครับนี่เห็นไหมเอ่ย Conti นะครับ Conti นะครับตัวนี้เป็นอย่างนี้นะ นะครับ ตัว Cross นะครับ Conti Contact นะครับLX2 นะจ๊ะนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของตัว Conti Contact Cross Contact นะครับ LX2 เนี่ยนะผมขอย่อสั้นๆแล้วกันว่าเป็นตัว LX2 นะครับ LX2 นะครับตัวนี้ นะครับคุณสมบัติของตัวนี้เองเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างจะใช้งานทนทานนะครับเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะนี่ใช้ไปนะครับลูกค้าใช้งานไปอยู่ประมาณ 50,000 โลเลยนะตัวนี้ นะครับตัวนี้ 50,000 โล นะ เลขไมล์มีชัดเจนนะครับคราวนี้เนี่ย ลูกค้าบอกว่าโอเคฉันอยากได้เงียบกว่านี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 ้แน่นอนครับ จัดให้ครับตัวนี้เลยนะอยู่ตรงหน้าเลยครับจัดให้เลยนะครับเงียบกว่านี้หน่อยนะฮะเงียบกว่านี้นุ่มกว่านี้หน่อยนะครับนี่ ก็จะเป็นตัวโยโก G058 นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะฮะลักษณะดอกยางนะครับทีละเอียดมากเลยเนาะเนี่ยเงียบแน่นอนนะครับตัวโยโกตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แทน Continental ได้นะเพราะ ด้วยความอึดความทนนะครับใช้งานเนี่ย 4-50,000 ดีกว่า ใกล้เคียงกันเลยนะครับความทนนะตัว G058 นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ นะแต่จะได้ความละเอียดนะครับของความเงียบมากกว่าของตัว Conti LX2 นะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมต่างกันนะต่างเลยนะเนี่ยวางข้างๆนะครับต่างกันนะครับ ด้วยดอกยางนะครับของโยโกเนี่ยจะมีความเงียบกว่านะครับตัวนี้นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ชัดเนาะนะครับ ตัวนี้นะโยโกนะครับ จะมีความ เงียบกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนตัวคอนตี้เองเนี่ยจะมีเสียงมากกว่านะครับ ด้วยดอกยางเขาออกแบบมาอย่างนั้นนะครับ ตัวหน้ายางเนาะส่วนความอึดความทนนะครับ ผมมองว่าใกล้เคียงกันนะครับ วิ่งระดับ 50,000 กิโลได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะจ๊ะเป็นตัวโยโก G058 นะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าฉันอยากได้แบบเหมือนใกล้เคียงกับเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม แต่เอาให้มันวิ่งแบบว่าพูดง่ายๆว่าได้เงียบขึ้นนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับโยโก นะฮะตัว peugeot ด้านหลังผมนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะด้านหลังเลยตัว peugeot นะครับ เนาะก็ ที่นี่มีรถค่อนข้างจะหลากหลายนะครับรถสเปคหลากหลายมาก peugeot นะครับ ก็เข้ามาคันแรกเลยคันแรกของผมเลย ผมก็ไม่น้อยมากในประเทศไทยอะผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับ ก็เพิ่งเคยได้เห็นได้สัมผัสกันเอาความเป็นจริงแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งได้สัมผัสรถ peugeot เป็นครั้งแรกนะครับ ว่า รถ peugeot เนี่ยเอ้ยมันเป็นยังไง รู้สึกว่าพอได้ลอง test ขับคร่าวๆนะครับ ตัว peugeot เนี่ยช่วงล่างนุ่มนะ ช่วงล่างนุ่มอ่ะเหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับผมขับตัววันโว พวก XC90 ไม่ผิดเลยนะ นุ่มดีก็ยอมรับว่านุ่มนะ นุ่มดีครับ ไม่เคยจับเลย ไม่เคยขับเลย ก็ใช้งานง่ายนะครับ แต่ยังไม่ได้ลอง test ไกลๆนะครับ อันนี้ก็แค่ขับขึ้นขับลงเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมัน feeling มันรู้สึกว่าโอเคอะครับนะอันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 0957299159 นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เรื่องข้อมูลของสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ารุ่นไหนตัวไหนนะครับ ถ้าผมพอ เปรียบเทียบได้แล้วก็ตอบได้นะครับ ผมก็จะตอบทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายทำงานก่อนนะครับผม